สวัสดีตอนบ่ายครับทุกๆคน ท่ามกลางอากาศร้อน และมีลมพัดมานะครับ เราก็จะมาทำการเชื่อมบานประตูเหล็กนะครับ อันดับแรกเราก็ใช้ลูกหมูนะครับ ตัดเหล็กครับ เป็นมุมเฉียงนะครับ เพื่อที่เราจะทำการเชื่อมไฟฟ้าต่อไปนะครับ แล้วเราก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเข้ามุมนะครับ มาเข้ามุม โดยใช้สามเหลี่ยมฉากนะครับ ใช้ค้อนตอกตะปูนะครับ ตีให้เข้ามุมนะครับ ให้เข้าชิดกันเลยนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมไฟฟ้านะครับ ต้องปลอดภัยครับ ก็ใส่แว่น ใส่หน้ากากอนามัยครับ กันควันเข้าจมูกครับ ใช้ถุงมือครับ ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำจนกว่าจะเสร็จครับ ครับ ขอบคุณ